สวัสดีครับเพื่อนๆกับพบกับอาร์มในรายการเคล็ดลับก้นครัวนะครับเจอกันทุกสัปดาห์แบบนี้นะครับอาร์มก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนเช่นเคยเลยนะครับและในวันนี้นะครับอาร์มมีวิธีการจัดการกับคราบหมองนะครับของกระทะทองเหลืองมาฝากเพื่อนกันครับซึ่งเวลาเราทำอาหารหรือทำขนมไทยเนี่ยบางทีนะครับคราบอาหารหรือว่าคราบส่วนผสมเนี่ยมันอาจจะทำให้กระทะของเราเนี่ยหมองคล้ำได้นะครับวันนี้อาร์มจะขัดให้ใสกิ้งเลยนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับวิธีการทำความสะอาดกระทะทองเหลืองนะครับก็ง่ายมากเลยครับอุปกรณ์ที่ควรจะมีนะครับก็มีกระทะทองเหลืองของเรานะครับที่เราจะล้างซึ่งกระทะทองเหลืองของเราเนี่ยก็มีคราบนะครับหลงเหลืออยู่เนาะอันนี้เพื่อนๆอาจจะแบบสังเกตยากนิดนึงเพราะว่าอาร์มก็พยายามทำความสะอาดบ่อยๆอยู่นะครับอาจจะแบบมีคราบน้ำนะครับมีคราบที่แบบว่าจากตัวน้ำตาลกะทิหรืออะไรเงี้ยครับที่มันยังหลงเหลืออยู่บริเวณตัวขอบกระทะนะครับมันจะมีคราบดำๆอยู่นะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับตัวช่วยของเรานะครับที่จะใช้ทำความสะอาดกระทะทองเหลืองนั่นก็คือมะขามเปียกแบบนี้เลยครับซึ่งมะขามเปียกแบบนี้นะครับอาร์มซื้อที่ตลาดมานะฮะเขาก็จะมีตัว เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะใยๆของตัวมะขามอยู่นะครับอาร์มเรียกไม่ถูกนะอาจจะแบบ ก้านหรือว่าแส้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเส้นเสี้ยนของเขาอยู่นะฮะก็มาเป็นฝักๆแบบนี้เลยนะอาร์มไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยจะมีขายหรือเปล่าเพื่อนๆลองหาดูได้นะครับโอเคส่วนใหญ่เขาจะขายตามร้านน้ำพริกแกงร้านของแห้งกระเทียมหอมแดงอะไรเงี้ยเขาก็จะขายอยู่ในโซนของแห้งนะครับและหนึ่งอย่างก็คือน้ำเปล่านะครับที่เราจะต้องเอามาแช่ตัวมะขามเปียกก่อนที่เราจะมาขัดตัวกระทะทองกันนั่นเองนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลงมือกันเลยนะครับ อาร์มเตรียมถุงมือนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับวันนี้ขอใส่นิดนึงนะฮะ วิธีใส่ก็สวมไปแล้วก็ ม้วนนะ บริเวณตรงปลายนิดนึงนะครับแล้วก็ยัดเข้าไปอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใส่ถุงมือนะครับได้อีก cooking tip หนึ่งแล้วต่อไปนะครับเราก็เอา มะขามเปียกนะครับใส่ลงไป ในกระทะนะครับแล้วก็เทน้ำลงไปนิดนึงครับ ประมาณสักสองช้อนโต๊ะก็ได้ จากนั้นนะครับเราก็ ใช้มือที่สวมถุงมือนะครับ บีบให้ มะขามเปียกนะครับ แช่น้ำให้บวมน้ำนิดนึงนะครับเราจะได้ขัดง่ายๆนะครับ ตัวมะขามเปียกนะครับเขาจะมีความเป็นกรดนะครับซึ่งกรดเนี่ยเขาก็จะมีฤทธิ์ในการกัดกร่อนหรือว่าในการแบบว่า ชำระนะครับคราบต่างๆพวกนี้ออกนะครับ โอเคถ้าเพื่อนๆนะครับซื้อมะขามเปียกที่มีพวกกากใยพวกนี้ครับก็จะช่วยในการขัดนะครับ ทำให้กระทะของเราเนี่ย สะอาดใสวิ้งเลยนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มจะขัดไปเรื่อยๆนะครับขัดประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับให้คราบต่างๆเนี่ยหลุดออกมานะครับแล้วก็ พยายามทำให้ทั่วตัวกระทะเลยนะครับยิ่งซอกพวกนี้ครับมันจะมีคราบดำๆอยู่ก็พยายามแบบถูๆๆเขานะครับโอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มขอทำความสะอาดก่อนจากนั้นนำไปล้างนะครับแล้วมาเช็ดให้แห้งครับโอเคงั้นเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ ตอนนี้นะครับกระทะทองของอาร์มก็กลับมาใหม่อีกครั้งนะครับนี่เงาวับเลยนะครับเหมือนแบบว่าเพิ่งออกมาจากร้านใหม่ๆเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะเอาวิธีนี้นะครับไปใช้ขัดเครื่องครัวทองเหลืองนะครับไม่ว่าจะเป็นช้อนส้อมนะครับหม้อทัพพีอะไรเงี้ยที่เป็นทองเหลืองนะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้เหมือนกันนะครับและเพื่อนคนไหนอยากทราบนะครับเคล็ดลับดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับในรายการเคล็ดลับก้นครัวได้ที่ช่องของเราที่ food travel dot ที วี วันนี้นะครับอาร์มต้องขอตัวลาไปก่อนกับเพื่อนใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับว้าวเงาวับเลย